ด่วนวงหมอลำตั้งขึ้นเยอะ ขึ้นมาใหม่เยอะมาก อะไรยังไงเนาะเกิดอะไรขึ้นเกิดอีหยังขึ้นเนาะที่นี่พี่น้องจ๋าเดี๋ยวยายนิวสิเว้าสู่ฟังเนาะจะคือว่าล่าสุดบอสบอยศิริชัยเราก็ได้โพสต์แบบนี้ล่ะพี่น้อง แคปชั่นบักยาวเหยียดเลยพี่น้องยายนิวสิอ่านให้ฟังเนาะค่ะเนาะ หลายคนกล่าวว่าช่วงนี้หมอลำวง ลำหมอลำตั้งขึ้นใหม่เยอะแต่สำหรับผมมองว่าไม่เยอะเลยครับถ้าเอาจริงๆแต่ก่อนมีมากกว่านี้หลายเท่า นับแค่มหาสารคามกาฬสินธุ์ขอนแก่นก็มากกว่า100คณะ ถ้ารวมทั้งแผ่นดินอีสานแล้ว นับได้ไม่หมดเลยครับ แต่ก็ไปได้ปิดตำนานหรือเลิกวง ไปในช่วงต้มยำกุ้งช่วงเหตุการณ์สำคัญทางการเมือง พิษเศรษฐกิจหรือแม้กระทั่งสังคมที่เปลี่ยนไป รูปแบบการจัดประเพณีหรือวัฒนธรรมบางชุมชนที่ปรับเปลี่ยนไปตามสมัย บางสถานที่จัดงานไม่ได้เวลาทำการแสดงบีบรัดให้เวลาแสดงได้น้อยลงบางงานใหญ่ๆก็เลิกจ้างหมอลำวงที่รอดพ้นและประคับประคองได้ก็ต้องสู้ในทุก มิติ พอสมควร จึงยืนหยัดได้ถึง ทุกวันนี้ซึ่งก็เหลือไม่ถึง30คณะ แต่ปีนี้วงหมอลำใหม่ผุดขึ้นมาเพิ่มเติม มีไอเดียการนำเสนอผลงานที่มีการสร้างสื่อมีเดียให้เป็นสากลขึ้น สำหรับผมจึงรู้สึกว่า เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับเป็นทางเลือกให้กับเจ้าภาพ ได้เห็นได้เลือกอย่างหลากหลายมีองค์กรสร้างงานสร้างอาชีพและสืบทอดวัฒนธรรมกำเนิดขึ้นเพิ่มเติมและที่สำคัญการรักษาหรือสืบทอดวัฒนธรรมหมอลำ นั้นก็ต้องสอดคล้องและไปพร้อมกันทั้งสองฝ่าย ทั้งผู้ชมและผู้แสดงความสวยงามที่บ่งบอกถึงเผ่าพันธุ์แก่นแท้ของหมอลำที่ครูบาอาจารย์ถ่ายทอดมาที่งดงามอยู่แล้วช่วยกันยึดเป็นหลัก ส่วนการประยุกต์พัฒนาเพิ่มเติม ถ้าอยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมหมอลำเราไม่มีวันตายแน่นอนครับสันพี่น้องบอสบอยแล้วก็โพสต์แบบนี้เนาะพี่น้องจ้าเราแล้วกัน FC หลายๆท่านก็มาคอมเมนต์เนาะพี่น้องบอสบอยเราคิดบวกได้คักอีหลีพี่น้องจ้าท่านนี้ก็ว่า เขามีพลังบวกมากมายพ่อเทพบุตรชุดเพชรแม่นพี่น้องจ้า เปรียบเหมือนกาแฟอเมซอนยังขายได้ตลอดแม้จะอยู่เป็นร้อยปียังขายได้แม่นพี่น้อง คิดบวกผู้บริโภคได้มีทางเลือกศิลปะประสบการณ์ความสามารถคือคุณสมบัติของหมอลำถึงจะรอดแม่นพี่น้อง บอสเก่งจริงๆ ความสามารถเยอะ การเล่าเรื่องการสนทนาสื่อสารได้อ่านได้เข้าใจ ระดับอาจารย์สอนศิษย์ให้เข้าใจในศาสตร์แขนงของหมอลำบอสเก่งมากๆ ชื่นชมชื่นชอบค่ะ เดินทางปลอดภัยไปแสดงที่ไหน ไปขอให้มีแฟนๆเยอะๆ ให้ได้รับพลังบวกทุกๆสถานที่นะคะ อีกท่านนี้ก็ว่า จริงค่ะ สังคมเปลี่ยนไป หมอลำก็บางคณะก็เลิก แต่ดีนะ ที่กลับมาตามดูอีกทีคือคู่ AB และหมอลำใจเกินร้อย แม่นพี่น้องจ้าบอสบอยซ้อแอน เดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อจ้าเด้อเฮงๆปังๆลำๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปจ้า พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องยายนิวแหน่เด้อจ้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย thank you.